ชี้
บอ
โบกมือบ๊ายบายวิ่ง
กล้าตอบ
ชี้ แล่น
บอ
โอ้ยมันจะหมดเวลา
ตอบอะไร กล้าตอบ
หุนหวย
บอ
โอ้ยผ่านผ่านผ่าน
ถูกต้องครับ
ผัวขาเมียตอบถูก
ผู้ใดล่ะผัวเจ้า
นี่แล้วผู้ใหญ่สีนี่แล้ว
เอาดีใจด้วยนะครับสำหรับคนที่แพ้ไม่เป็นไรเนาะนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเชิญใหม่เรามีของสมน้ำหน้าให้คุณ
โอ้ยสัมมนา
สมนาคุณเป็นหม้อรุ่นใหม่ล่าสุดที่ทางบริษัทของเราสั่งตรงจากต่างประเทศเลยใช้สำหรับหุน อุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
อเนกประสงค์ เป็นแต่ว่าเนี่ย
ใช่หลัก
หุงอุ่นอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด
นี่บอกว่าต้มหนึ่ง
โอ้ยบ้า
มาคือหมอ
หมอ หมอ หมอหมอ
ไม่หยัง
หมอดไฟผุนแหม่
กูว่าไม่เอิ้นกูปอบ
ส่วนทีมที่ชนะนะครับเรามีรางวัลให้ตอนนี้อากาศมันร้อนนะครับระวังเป็นฮีสโตรกและช่วงนี้คนไข่คนป่วยหลายโควิดมันสิกลับมาอีกเพราะนั้นนะครับเรามี พัดลมรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ
กูจะเอาไปให้ผู้ใหญ่สีเปิด
คนละมือ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ใช้ระบบโซลาร์เซลล์ ขอบคุณนะครับคุณยายที่มาร่วมรายการนะครับโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับจากบริษัทคำคูณศรีสุขจำกัดรวยและทุ่งกับปุ๋ยลูกบอลเครื่องดื่มสมโมทีวิวแอปซีรีส์ที่เกาหลีที่มีภาคไทยและอีสานเยอะที่สุดในโลกสบู่สมุนไพรความสวยจริงต้องยิงอ่อนน้ำยาปรับผ้านุ่มควายลานส่งมอบความสวยกับบนเวทีมอบหน้าที่ให้กับพระเอกหนุ่มเสียงเจิดจรัสวัฒน์ศิวดลเชิญครับ ถ้าพี่ก้าวกายล่วงเกิน เชิญให้น้องจงแช่ง ความรักรุนแรง น้ำมันแพงมาดับไฟ คุย กัน วัฒน์ศิวดลสวัสดีครับ ขอเสียงคนสิรวยไปหนาดังๆได้แล้ว เย้ มา เย้ น้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟถึงตอนดับไฟมีอะไรแล้วก็เริ่มปอยไกลไปอีกนิดป้าชิดก็ไปอีกหน่อยน้ำมันมีน้อยเพิ่มหน่อยก็ทนเอานิดน้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟถึงตอนดับไฟดูอะไรมันก็มืดมิดถูกนิดถูกหน่อยอย่าถือมือมันชอบสกิดนะถูกน้อยถูกนิดอย่าไปคิดอะไรเลยพวกเราชาวนาชาวไร่หากไกลประกอบรักนะไม่มีไฟฟ้าอย่าไปฝันถึงมันเลยเรามาจุดตะเกียงไม่ต้องเสียงสามเชยแต่โอ้เอ้ยน้ำมันก็ดันมาแพงน้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟถึงตอนดับไฟควันใจไม่ต้องระแวงพอพี่ก็ไกลลงเกินเชิญนี่น้องจงแช่งความรักรุนแรงน้ำมันแพงดับไฟคุยกัน แดนเซอร์หนุ่มหล่อสาวสวยขอเสียงหน่อยแล้ว ไม่ได้ยินเลยอ่ะ น่ารักคอแตกแล้วมั้งผม น้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟถึงตอนดับไฟมีอะไรแล้วก็เริ่มปอยไกลก็ไปอีกนิดมากชิดก็ไปอีกหน่อยน้ำมันมีน้อยเพิ่มหน่อยก็ทนเอานิดน้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟถึงตอนดับไฟดูอะไรมันก็มืดมิดถูกนิดถูกหน่อยอย่าถือมือว่าชอบสกิดนะถูกน้อยถูกนิดอย่าไปคิดอะไรเลยพวกเราชาวนาชาวไร่หากไกลประกอบนักหนาไม่มีไฟฟ้าอย่าไปฝันถึงมันเลยเรามาจุดตะเกียงไม่ต้องเสียงสามเชยแต่โอ้เอ้ยน้ำมันก็ดันมาแพงน้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟถึงตอนดับไฟควันใจไม่ต้องระแวงแต่พี่ก็ไกลลงเกินเชิญนี่น้องจงแช่งความรักรุนแรงน้ำมันแพงดับไฟคุยกัน ขอเสียงคนสิถึงเลขงวดสิว่าดังๆนะครับ เดี๋ยวเป็นวงหมอลำสอดแจงนะขอบคุณพี่จ่ายพี่หนุ่ยด้วยนะครับขอบคุณของฝากของตอนและกินน้ำกันแล้วกันครับ มาอ้าว เฮ้ย ขอบคุณครับ
ขอเสียงแดนเซอร์หน่อยแล้ว ไม่เคยเกรงไม่เคยกลัวตัวต่อตัวอย่ามัวช้าช้าถือปืนไว้ใจต้องเด็ดถ้ามัวแต่อ่านคนละเม็ดเสร็จคนอื่นเขานะ ใครว่าของฉันนะที่ฝันหรือว่ารักถ้ารักก็บอกรักไม่รักก็บอกยิงแต่ตัวพี่ต้องฉันนะที่นั้นทำจริงจริงอย่าทิ้งรักเขานี้แต่จริงนะมารักกันมา มารักกันมา เอามาเอามาเอามา ขอบคุณค่ะ